น้าสุเขาเคยอยู่
อ้าวไปโปรโมทร้าน
เจ้าของแบรนด์
ให้อาจารย์ได้เล่าให้ฟังว่ามีที่มาที่ไปของเพลงเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับที่แต่งเพลงแอมไซยาไนด์นี่ อันดับแรกก็คือได้ฟังข่าวนะซึ่งเป็นข่าวครึกโครม เป็นข่าวที่ สะเทือนขวัญ เชื่อว่าทุกคนทั้งประเทศนะคงได้ฟังข่าวนี้ นะครับ เป็นข่าวที่ บุคคลคนหนึ่ง นะ ที่ตายปริศนา แล้วไม่รู้สาเหตุการตายพอเอาไปพิสูจน์ในร่างกายว่ามีอะไรทำไมถึงตายหมอก็ลงความเห็นว่าหัวใจล้มเหลวอะไรประมาณนั้นแต่ว่า พบสารไซยาไนด์ อยู่ในร่างกาย นะครับ หลังจากนั้นก็มีการไปร้องเรียนนะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ปรากฏว่ามีตัวละครคนหนึ่งนะชื่อว่าที่เรียกว่าแอมชื่อแอมนี่แหละ นะที่เป็นคนสุดท้ายในการ พาผู้หญิงคนนี้ไปปล่อยปลานะครับแต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่รับสารภาพนะ เราก็ดูข่าวนะติดตามข่าว ไม่รับสารภาพ นะว่า ได้พบกับคนนี้เป็นคนสุดท้าย แต่พอหลังจากที่เขามาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของ วงจรปิดเนี่ย เขาจึงยอมรับว่าเขาได้พบกับผู้หญิงคนนี้ ไปกับคนนี้จริงๆนะครับซึ่ง แต่ตัวเองเขาก็ไม่ยอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่านะหลังจากนั้นข่าวพวกเราเนี่ยมันก็ถูกขุดคุยย้อนหลังไป อีกหลายคดีทีเดียวนะซึ่งมีลักษณะการตายที่คล้ายๆกันแต่ว่า ศพที่ตายผ่านๆมาก็ได้ถูกเผาไปแล้วนะครับบางรายนี่ ที่ปฐมเจดีย์เนี่ย นั่งกันอยู่เฉยๆเนี่ยปรากฏว่า คนนั้นเป็นตำรวจด้วยนะยศพันตำรวจตรีเนี่ยล้มลงแล้วก็ พูดขาดใจตาย ว่างั้นเถอะปรากฏว่าไอ้คนที่ยืนอยู่นะ ก็ไม่ช่วยเหลือนะตามปกติวิสัยของคนเนี่ยถ้าเห็นคนเป็นลมอะไรทำนองเนี่ย ก็น่าจะเข้าไปช่วยเหลือ นี่ก็เหมือนกันพอเห็น คนที่ตายเดินลงไปปล่อยปลาเนี่ย เพื่อนคนที่ไปด้วยเนี่ยเขาก็เดินไปเดินมาโดยที่ไม่ได้สนใจใยดีว่าที่จะช่วยเหลืออะไรทำนองนี้ มันโอ้โหมัน เป็นข่าวที่สะท้อนว่าทำไมถึงโหดร้ายทารุณฉะนั้นก็เลยจึงอยากแต่งว่า ให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ หลายอย่างนะ กับคนใกล้ชิดกับบุคคลที่รู้จักอะไรประมาณนี้เพราะสารไซยาไนด์นี่เป็นสารที่ เราเคยเรียนมาก็รู้ว่าเป็นสารที่ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี เพราะนั้นอันตรายมากถ้าหากว่าเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ
ในแง่ศีลธรรมนี่มอง หรือสะท้อนเกี่ยวกับศีลยังไงบ้างครับ
เพราะถ้าในทางพุทธศาสนาเนี่ยก็เรียกว่า ผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีอกุศลกรรม อกุศลกรรมสามอย่างก็คือ โลภะ โลภะโทสะโมหะ สามอย่างนี้ มีครบเลยผู้หญิงคนนี้นะถ้าหากว่าเป็นไปตามนั้นนะแต่ศาลยังไม่พิพากษาแต่เราก็ได้พิพากษาไปแล้วว่าโอ้โห เขามีโลภะก็คือความโลภนี่นะ ที่มองดูข่าวพฤติการข่าวก็ คิดว่าน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์ ที่เราวิเคราะห์ดูนะน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์ก็คือมีความละโมบ โลภอยากได้ของเขาแต่ไม่รู้จะทำวิธีการใดอะไรทำนองนี้ นะ โมหะก็คืออาจจะมีความหลง นะ ความหลง โลภะโทสะคือความโกรธพยาบาทอะไรทำนองนี้อาจจะเห็นคนที่ไม่ เขาเรียกว่าอะไร เห็นคนอื่นได้ดีกว่าตัวแต่ว่า ไม่อยากให้เขาได้ดีกว่าตัวอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับการวางแผนฆ่าก็ได้ถ้าหากว่าเป็นไปตามนี้นะ อีกประการสุดท้ายก็คือเนี่ย โมหะก็คือความหลงนี่แหละ หลงใน ว่า จะต้องทำยังไงเมื่อตัวเองได้เท่านี้ นะก็อยากจะได้เพิ่ม หลงในอบาย ต่างๆนะครับ
แล้วสะท้อนสังคมยังไงบ้างครับเรื่องนี้
โอ้โห สะท้อนสังคม ในยุคปัจจุบันนี้ค่อนข้างมากเลยว่า บางคนเนี่ยจากการที่ดูประวัติการศึกษาเขาจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะ นิเทศศาสตร์ด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะ นั่นก็แสดงว่าการศึกษาสูงไม่สามารถที่จะทำให้ บางครั้ง ไม่อาจจะทำให้คนเป็นคนดีได้นะครับ สิ่งที่จะช่วยแก้เนี่ยมันก็ต้องคงจะ หลักธรรมพื้นฐานบ้านเรานี่แหละนะนั่นก็คือเรื่องของ หลักธรรมอันทำให้งาม สองอย่าง อันดับแรกก็คือมีต้องมีขันตินะขันติก็คือความอดทน นะอดทนในสิ่งที่ทั้งหลายทั้งปวงนะ เชื่อว่าผู้หญิงคนที่ทำนี่ก็น่าจะไม่มีความอดทนนะนี่มันมีความโลภมีอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่นี้ นะ แล้วก็ อีกประการหนึ่งก็คือโสรจัก ก็คือความสงบเสงี่ยมเจียมตนนะอะไรทำนองนี้ ซึ่งถ้าหากว่า เขามีหลักธรรมตัวนี้ก็จะทำให้เขาเกิดความงามและอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นได้ เพราะที่เขาทำผิดมาเนี่ยนั่นก็แสดงว่าถ้าหากว่าเป็นการทำจริงๆครั้งแรกทำแล้วไม่มีคนจับได้มันก็เลยก็เรียกว่าอะไรย่ามใจ ไม่มีหลักธรรมกำกับก็เลยลงไปกันแบบนี้นะครับ เป็นฝากเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับคนที่อยู่รอบข้างของเรา เพราะฉะนั้นไปทำอะไรทั้งหลายแหล่ที่ให้เขาไม่พอใจไม่อะไรนี่อาจจะ เจอลักษณะอย่างนี้ได้นะครับ
จะกลัวไหมอาจารย์ว่า เรื่องคนเอาให้ของกินอะไร ส่วนตัวตอน
ที่ฟังข่าวนี้รู้สึกว่าแย่งๆนะครับไม่ค่อยกล้าเหมือนกันนะแต่กินก็ต้องระมัดระวัง ส่วนใหญ่จะทำเองแล้วตอนนี้
ฆาตกรรมอำพรางเป็นข่าวโด่งดังอยู่หลายสัปดาห์สาเหตุการตายปริศนา เพราะในกายาพบสารไซยาไนด์ สารไม่มีกลิ่นสูดดมหรือกินถึงอันตรายหากอยู่ในมือคนใจร้ายสร้างความเสียหายขึ้นมาทันที คดีสะเทือนขวัญเปิดเผยเมื่อวัน 14 เมษาน้องก้อยลงไป ปล่อยปลา ท่าน้ำบ้านโป่งราชบุรี เป็นลมลงไป ขาดใจตายในร่างกายมีสารไซยาไนด์ไม่มีกลิ่นสีคือสารตัวดีทำหัวใจวาย กล้องวงจรปิดจับผิด หลักฐานถูกมัดทุกคนเห็น เด่นชัดก้อยมากับใครเป็นคนสุดท้าย เดินไปเดินมา รอเวลาวินาทีตายพฤติการน่าสงสัยจากนั้นลงไปเอาทรัพย์สิน มา พลิกปูมคดีพบว่ามีลักษณะเดียวกันเหยื่อทุกคน น่าสงสารเป็นที่รู้กันอาจถูกวางยา บางคนล้มลงฟุบขาดใจตายต่อหน้าต่อตาแม้ปฏิเสธอย่างไรเล่านา สังคมตั้งฉายาแอมไซยาไนด์ กล้องวงจรปิดจับผิด หลักฐานผูกมัดทุกคนเห็น เด่นชัดก้อยมากับใครเป็นคนสุดท้าย เดินไปเดินมา รอเวลาวินาทีตายพฤติการน่าสงสัยจากนั้นลงไปเอาทรัพย์สิน มา พลิกปูมคดีพบว่ามีลักษณะเดียวกันเหยื่อทุกคน น่าสงสารเป็นที่รู้กันอาจถูกวางยา บางคนล้มลงฟุบขาดใจตายต่อหน้าต่อตาแม้ปฏิเสธอย่างไรเล่านา สังคมตั้งฉายาแอมไซยาไนด์
นี่หนูว่าเขาโหดร้ายเกินไปอ่ะ กับการที่แบบว่าเขาฆ่าคนเยอะ แล้วสารนี้หนูก็ไม่รู้จักอ่ะ หนูเพิ่งรู้จักนี่แหละจากข่าวเขาอ่ะ หนูก็เลยรู้ว่าสารนี้มัน อันตราย ค่ะ
ทำให้กลัวไหมระมัดระวังตัวเองมากขึ้นไหมเนี่ย
จ้ะทำให้กลัวค่ะเพราะว่าการกินการอะไรอย่างเงี้ยไว้ใจคนมากก็ไม่ดี
ชื่อแม่ขา
ค่ะ ชื่อ ชื่อจริงหรือชื่อเล่น
เอาทั้งจริงทั้งเล่นน่ะ
อ๋อชื่อณัฐมนันท์ ภาวงบนชื่อเล่นหนูดีจ้ะ
อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
อายุ44 ปีค่ะ
ล้าน
ร้านกาแฟสดบายหนูดี
อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่แถวดงบังปาจีนค่ะ
ฟังเพลงนี้แล้วเป็นยังไง
<laughs> ฟังเพลงนี้เพอมากค่ะ
ได้เนื้อหาใจความไหมว่า ความเป็นมาเป็นไปของคุณแอมเนี่ย
ได้ข้อคิดยังไงบ้างคะฟังเพลงนี้ค่ะ
ก็ รู้ว่าสารนี้มันเป็นสารที่ไม่มี กลิ่น ทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตเลยอะไรเงี้ย จ้ะ
โอเคเอาภาพนิ่งไหมครับ
ฆาตกรรมอำพรางเป็นข่าวโด่งดังอยู่หลายสัปดาห์สาเหตุการตายปริศนา เพราะในกายาพบสารไซยาไนด์ สารไม่มีกลิ่นสูดดมหรือกินถึง อันตรายหากอยู่ในมือคนใจร้ายสร้างความเสียหายขึ้นมาทัน ที คดีสะเทือนขวัญเปิดเผยเมื่อวัน 14 เมษาน้องก้อยลงไป ปล่อยปลา ท่าน้ำบ้านโป่งราชบุรี เป็นลมล้มไป ขาดใจตายในร่างกายมีสารไซยาไนด์ไม่มีกลิ่นสีคือสารตัวดีทำหัวใจวาย กล้องวงจรปิดจับผิด หลักฐานผูกมัดทุกคนเห็น เด่นชัดก้อยมากับใครเป็นคนสุดท้าย เดินไปเดินมา รอเวลาวินาทีตายพฤติการน่าสงสัยจากนั้นลงไป เอาทรัพย์สิน มา พลิกปูมคดีพบว่ามีลักษณะเดียวกัน เหยื่อทุกคน น่าสงสารเป็นที่รู้กันอาจถูกวางยา บางคนล้มลงฟุบขาดใจตายต่อหน้าต่อตาแม้ปฏิเสธอย่างไรเล่านา สังคมตั้งฉายาแอมไซยาไนด์ กล้องวงจรปิดจับผิด หลักฐานผูกมัดทุกคนเห็น เด่นชัดก้อยมากับใครเป็นคนสุดท้าย เดินไปเดินมา รอเวลาวินาทีตายพฤติการน่าสงสัยจากนั้นลงไปเอาทรัพย์สิน มา พลิกปูมคดีพบว่ามีลักษณะเดียวกันเหยื่อทุกคน น่าสงสารเป็นที่รู้กันอาจถูกวางยา บางคนล้มลงฟุบขาดใจตายต่อหน้าต่อตาแม้ปฏิเสธอย่างไรเล่านา สังคมตั้งฉายาแอมไซยาไนด์